อ่าก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ ก็พบกับ fork & sorn Chanel อีกแล้วครับ ก็จะมาสุ่มกาชาเช่นเคยบอกสูตรนะครับ ก็ เสียงแหบครับ อุ๊ยอะไรขึ้นนะ เสียงแหบตอนเช้าครับ เรามาจัดทีมกันก่อนครับ เราก็เอาเจ็ดดาวคราวที่แล้วที่เราสุ่มได้แล้วก็มาใส่ตรงกลาง ทีม A ครับ รอบด้วย เจ็ดดาวสีฟ้าสองตัว ตัวนี้ ที่มันเป็นหนึ่งดาว หนึ่งดาวที่เป็นแม็กครับ แล้วก็เอาหนึ่งเองแล้วก็สองดาวไปใส่ เดี๋ยวผมมีสองดาว นี่เลย เข้ากาชา รอหน่อยนะ เน็ตไม่ดีเท่าไหร่ อ่ะ ก็กดสุ่มเลย กดเลยตกลงเลยครับ จะได้ตัวแล้ว สาธุครับสาธุครับ โมริอา นี่ก็ได้เจดาสีฟ้ามาครับแต่ตัวเก่า อืม โชคเราแม่งไม่ดีเลยครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย